2 จุด 3 จุด แล้วแต่เลยนะคะ หน้าอ้วนมาก ตอนนี้แม่กำลังลดความอ้วนนะคะ สวัสดีค่ะ พบกับแม่เปิ้ลอีกแล้วนะคะ วันนี้ ก่อนนอนอ่ะ เราจะต้องทาผลิตภัณฑ์อะไรบ้าง บำรุงอะไรบ้างนะคะ ก่อนนอนนะ ทุกคนทำแบบไหนกันบ้างคะ ของแม่นะคะ ก่อนนอนก็จะอาบน้ำก่อนใช่ไหมคะ โอเค อาบน้ำล้างหน้า ล้างเครื่องสำอาง เช็ดเครื่องสำอางให้หมด แล้วก็พอเราล้างเครื่องสำอางจนหมดแล้ว เราก็แม่ก็จะใช้เป็นน้ำเกลือแร่นะคะ ไม่ใช่น้ำเกลือแร่ น้ำเกลือที่ล้างจมูก ล้างแผลนะคะ <laughs> ลูกสาวหัวเราะนะคะ ค่ะ เราทาในสำลีเลยนะคะ หลังจากที่เราล้างหน้าอาบน้ำเสร็จแล้วเนาะ มันเหมือนแบบว่าสิ่งสกปรกเหมือนมันยังออกไม่หมดอะไรอย่างเงี้ย เราอยากจะแบบให้มันแบบสะอาด บางคนใช้คลีนเซอร์อะไรอย่างเงี้ย มันก็เคยใช้แล้วมันรู้สึกยังไง ตอนนี้ตาแดงมาก ไม่รู้ว่าเป็นอะไร แพ้ปลาร้าหรือเปล่า ตอนนี้เราใส่ชุดนอนแล้วนะคะ ค่ะ เดี๋ยวแม่ก็ทาล้างหน้า เช็ดหน้านะคะ เช็ดหน้า เช็ดไปเลยค่ะ <laughs> นี่นะคะ แม่เช็ดไปเลย เพราะบางครั้งมันเหมือนแบบ หน้ามันยังไงไม่รู้อ่ะ ลูกสาวนะคะ น่าจะเป็นจุดๆด่างดำ แล้วก็จะมีใต้ตาเนาะ บางทีเราใช้เครื่องสำอาง บางทีเราล้างแบบไม่หมด เราก็ค่อยๆเช็ดนะคะ โอเค รอให้หน้าแห้งสักพักหนึ่งนะคะ โอเค พอหน้าเช็ดหน้าแห้งแล้ว เช็ดหน้าด้วยน้ำเกลือแห้งแล้วเนาะ เราก็มาทาครีมบำรุงค่ะ ครีมบำรุงที่แม่ใช้นะคะ ก็เป็นของ นัชชานะคะ ใช้มาหลายขวดมาก 1 2 3 4 4 ขวดแล้ว น่าจะเป็นขวดนี้ขวดที่5หรือยังไงเนี่ยเนาะ ใช้แล้วมันรู้สึกแบบหน้ามันชุ่มชื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็สิวไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่ นานๆทีจะขึ้น ปกติเป็นคนที่สิวขึ้นบ่อยมาก แต่นี่มันคือมันก็ขึ้น แต่ว่ามันนานๆก็ขึ้น นี่ค่ะ พอหน้าใกล้แห้งมันชุ่มๆชื้นๆหน่อยนะคะ เราก็เอาเซรั่มค่ะ ทาก่อนนอน 2 จุด 3 จุด แล้วแต่เลยนะคะ แล้วก็ทา ทาคอด้วยนะคะ หน้าอ้วนมาก ตอนนี้แม่กำลังลดความอ้วนนะคะ โอเค ทาบำรุงเสร็จแล้ว ต่อไปก็ เราบำรุงหน้าเสร็จแล้ว อย่าลืมบำรุงผิวปากด้วยนะคะ ปากแม่ใช้ของ แม่ไปซื้อของที่เซเว่นมานะคะ เป็น ไอรินลิปแคร์นะคะ โคโคนัท ทาริมฝีปากแห้งนะคะ ช่วยให้ริมฝีปากชุ่มชื้น ป้องกันริมฝีปากแห้ง ก้าน ลอกเนาะ แล้วก็ แตกแห้งจากแสงแดดลม แล้วก็อากาศเย็น อันนี้สามารถช่วยได้ อันนี้ใช้มานานแล้ว ใช้ดีค่ะ แล้วก็มีกลิ่นหอม ทาขอบด้วยนะคะ โอเค อันนี้คือเคล็ดลับนะคะ ก่อนนอนนะคะ ทีนี้เราก็จะนอนหลับแล้ว สบายๆ รักษาหน้ากันต่อไปนะคะ โอเค ของใครใช้อะไรก่อนนอน อย่าลืมแนะนำแม่มาด้วยนะคะ แม่จะได้ทดลองใช้บ้างนะคะ ก็ หลังจบคลิปนี้แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แม่ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้แม่ในทำคลิปต่อไปนะคะ โอเค นอนหลับฝันดีทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย